ก็สวัสดีครับผม ทศกัณฐ์วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ในชีวิตเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ในการทำงานที่เจอสิ่งที่พบสิ่งที่เห็นมา สิ่งที่เหลือเชื่อนะ ในด้านหลายๆด้านก็ จะเล่าสู่กันฟังเอาประสบการณ์ในการเจอผีก่อนนะ ในการเจอผีนี่สำหรับผมจะไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าประสบการณ์ใน คนใกล้เคียงเจอเนี่ยเยอะมากนะฮะ ไอ้ผมเป็นคนที่เล่าเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยเก่งนะ ประสบการณ์ที่ผมเจอจริงๆเลยนั่นก็คือ ผี ทาง ไปวัด นะทางไปวัดนี่ก็คือ วัดนี้มันเป็นเกือบมันจะเหมือนวัดร้างก็ไม่ใช่วัดร้างนะ จะจะเป็นวัดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ใช่อ่ะคือเหมือนวัดโบราณ ก็ วันนั้นก็จะไป เที่ยวกับเพื่อนเนาะ ก็ผู้ชายอะรุ่นๆไปเที่ยวกัน นัดแฟนสาวแฟนอะไรเงี้ยก็ผ่านรถเส้นนั้น อ้าวเดี๋ยวจะเล่าเรื่องในช่วงนี้เนาะเออที่ว่าจะไปเจอผี ก็ ขับรถไป สตาร์ทเครื่องไปเลย รถผมมันก็รถไม่ใช่ดีเจออะไรมากมายแล้วก็วัยรุ่นเนาะ ไม่ได้ชอบรถสวยอะไรขนาดนั้นก็แรงไว้ก่อน ก็ขับไป เส้นออกเส้นทางบ้านตัวเองแล้วปุ๊บ อ่าแล้วก็เข้า มันจะมีเส้นเนี้ยคือเข้าไปวัด ที่ผมไม่ได้ ที่ผมไม่ไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่แต่ก็มีคนผ่านไปมั่ง แต่กลางคืนจะไม่ค่อยค่อยผ่าน ไอ้ผมก็เนาะ เสือกไปได้นะเสือกขี่รถไป ก็เรื่องนี้มันมีคนเล่าว่าที่ทางนั้นน่ะ เอาไว้ทีหลังดีกว่า เอาเรื่องผมก่อนว่าผมขับรถไปปุ๊บนะ ขับรถไป ก็ขับรถไปเรื่อยๆ ก็ขับไปเรื่อยๆประมาณนึงก็ อะไรวะแปลกๆเห็นดวงไฟอะไรแปลกๆเราก็ไม่ได้คิดมาก เราก็ไม่คิดมากอ่ะดวงไฟเราก็ถ้า เราก็มองดูอะมันเป็นไฟสีแดง และแถวนั้นมันไม่มีเสาไฟ นะแถวนั้นไม่มีเสาไฟเราเห็นไฟสีแดงๆเฮ้ยเราก็มองเฮ้ย ไฟพวกจับกบพวกจับอะไรเนี่ยมันต้องสีส้มๆแดงนี่มันไม่ใช่แล้ว เราก็ ขับรถต่อไปเราไม่สนใจเนาะเราไม่ ใจอ่ะคือเราไม่ได้คิดว่าเป็นผีด้วยนะ เผื่อคิดว่าพวกเล่นกัญชาพวกอะไรเงี้ยมันจะดูกันวูบวาวูบวับก็เลยขับต่อไป ก็ขับมาได้ระยะหนึ่งก็ เออ เห็นอะไรแปลกๆเห็นอะไรแปลกๆไอเราเป็นคนสายตาสั้นซะด้วยนะ เราก็จะมองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้นะ ในกลางคืนเราก็มอง เอ๊ะ เงาอะไรวะ มันแบบ ตะคุ่มตะคุ่มแต่ว่า มันเนี่ยยืนยืนแบบก้มๆเงยๆ เรื่องแบบนี้ เราคิดว่าเออ พวกมาหาของแล้วมั้งสงสัยทำของร่วงแล้วก็ขับผ่านไป เนาะเราก็ขับผ่านไป เราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรมากมายเราก็ขับผ่านไป อ่าก็ขับไปในระยะหนึ่ง เนาะในระยะหนึ่งก็ เห็นอีกแล้ว เห็นแล้วอุ้ย อะไรอ่ะ สูงจังตอนแรกก็ เอ๊ะ เส้นนี้มันไม่มีต้นตาลนี่หว่าเราก็เห็นนะ ต้นตาลต้นสูงเราไม่เคยเห็นนะแถวนี้ เราก็มอง เอ้า อะไรเนี่ย ผีเปรตนี่หว่า ชิบหายละแต่ในใจเราคิดว่าผีเปรตมันไม่ทำอะไรเราหรอกมันไม่ทำอะไรเราหรอกเพราะว่าผีเปรตมันอยู่ในชั้นที่ว่าไม่ทำอะไรกับเรา มันไม่สามารถทำอะไรเราได้เราก็ ค่อยๆก็เร่งคันเร่งต่อไปปึ๊ด แล้วก็ ขับไประยะนึงที่ว่าพ้นผีเปรตไปแล้วผีเปรตมันไม่ตามหรอกเราอธิษฐานไปด้วยว่าเอ้ยไม่ต้องตามเดี๋ยวทำบุญให้อ่ะเราก็ทำไป เออเราไอคนไม่ค่อยกลัวผีด้วยแต่ว่า ไอไออาการกลัวผีอ่ะเราไม่กลัว แต่ถ้าเจอวิ่งไล่ขับก็เหมือนคนนักเลงตีกันอะเอามีดไล่ฟันอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลัวเราก็ต้องวิ่งเหมือนกันนะ นี่คือการที่คนที่ไม่กลัวผีแต่ก็ทำไมวิ่งเออ ก็ขับไป ในระยะหนึ่งแต่ทางเส้นนี้ไกลมากนะระยะทางก็ไกลแต่ว่า จะใกล้กว่าที่เราไปประจำนะแต่เราเสือกไม่ไป <laughs> เออเราก็เข้าไปเออ ก็ขับไปสักพักใกล้ถึงวัดแล้วแหละ เราก็เห็นเฮ้ย เสียงอะไรแปลกๆวะเดินตามหลังเรามา ไอ้เหี้ยจะเป็นหมาก็ไม่ใช่จะเป็น ผีก็ไม่ใช่ อ่ะเราก็เดินเราก็ เดินลองก็หันดูกระจกแบบเอ๊ะ อะไรวะตาคู่แดงๆหมาก็ไม่น่าใช่นะหมานะคงไม่ตาคงไม่สูงขนาดนี้ เราก็เฮ้ย ไม่ไหวแล้วมันวิ่งตามมา เราก็เร่งเครื่องเลยหนี หนีเลยเร่งเครื่องเลย แล้วก็ดึกดึกมืดด้วยแล้วคนแบบแล้วก็เสียงบิ้วดีจังเลย หมาก็หอนเสียงอะไรวิ่งตามมาอีก เราก็ปิดปื๊ดเลยแล้วก็ เฮ้ยมันจะทันแล้ววะเอาไงดี เราก็คิดในใจเลย เราก็เอาว่าเราก็มีพระ ตะกรุดเครื่องรางอะไรก็ติดตัวอยู่ประจำอยู่แล้วเพราะว่าไปเที่ยวไหนก็ต้องพก วันนั้นเราก็ ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่า อย่าให้สิ่งใดเข้ามาหาเรา พักว่า หาย ภาพนั้นหายไปเลย เราก็โล่งใจเราก็ขับรถต่อไปมาถึงวัดแล้วอ่ะเนี่ยถึงวัดแล้วเราจอดก่อนเราจอดพักก่อน จอดรถพักเพราะว่ารถมันขับมาเร็วมากแล้วเครื่องมันร้อนเราก็ต้องหยุดใช่ไหม เราก็ต้องหยุด ตกใจ เราก็เหนื่อยเหนื่อยตกใจพักแป๊บ แล้วก็เราก็ สตาร์ทรถ ออกมาเหมือนเดิมก็ขับไป เอ๊ะ รถเราก็มาคนเดียวทำไมมันหนัก รถมันตื้อๆอาการคนในคนที่ว่ารู้รู้อาการรถตัวเองเลยว่าจะพังไม่พังช่วงไหนยังไงที่ขับบ่อยๆจะรู้เลยว่าเฮ้ยแบบนี้มันพังแน่ แต่รู้สึกว่า มันไม่พังนะแต่ว่าทำไมรถมันหนัก อืดๆนะมันหนักแล้วมันอืดๆก็เลย เราก็คิดเราก็มองกระจกไป เราก็เห็นถึงสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่เราไม่คิดจะได้เห็น นั่นคือ ผีผู้หญิง ที่มี แต่หัว นั่งซ้อนท้ายเรามานะนั่งซ้อนท้ายเรามา แต่ที่รู้เป็นผู้หญิงเลยเพราะมีหน้าอกนะพอเราเห็นมีหน้าอกผู้หญิงแน่ โหทำไงดีวะเนี่ยเราก็เร่งเลยตกใจด้วยขับรถไปปื๊ดเลย แล้วก็คิดใจใจว่าเฮ้ยถ้ามันนั่งนี้เราต้องจอดแล้วก็ไล่มันลงใช่ไหม ก็ไล่ลง ใครที่ไม่ใช่มนุษย์ลงไปหมด สักพัก จากโชคที่หนังยุบยวบอยู่ หลอดก็เลยฟื้บ ไปไปได้แล้วไม่อยู่แล้ว เราก็ต้องขับรถต่อไปอีก จนมาถึงเส้นถนนใหญ่ เราก็ขับไปเลยฮะตอนนี้ก็ ขับรถออกไปถนนใหญ่ปุ๊บ เราก็ขี่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนถึง จนถึง จุดนัดพบ ที่เราได้ นัดกัน เราก็ไปเที่ยวกัน เที่ยวงานวัดเที่ยวอะไรนี้เราก็จูจีกับแฟนเราก็ปกตินะ แต่เรายังไม่เล่าให้ฟังแต่เรายังไม่เล่าให้แฟนฟัง แต่นี้ขากลับ มันจะมีเส้นทางอยู่เส้นหนึ่ง ที่ใกล้ แล้วก็ แต่แต่ ต้องอ้อมนิดนึงแต่แต่จะไกลกว่าเส้นเก่าที่เรามา ก็เราก็ต้อง เราก็ตัดสินใจเฮ้ยถ้าเรากลับเส้นเดิม เราเจอแน่ และอาจจะไม่รอดด้วย เราก็ไปเส้นนี้ เพราะว่าในใจตอนเรานะตอนนั้น คิดว่าเฮ้ยถ้ากลับไปอ่ะแม่งเจอแน่ๆแล้วไอ้เส้นถ้าเจอก็ไม่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่ได้เจอเราก็ต้องตัดใจไปเส้นนั้น แฟนเราบอก แฟนแล้วเราก็ขี่รถไปส่งแฟนเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันด้วยทำงาน ทำงานไปเรียนอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปเจอกัน เนาะก็เลย ไปส่งเสร็จปุ๊บแล้ว เราก็ต้องกลับเส้นนั้นเพราะว่าเส้นนั้น มันอยู่ใกล้บ้านแฟนด้วยเราก็ขับรถ เส้นนี้เป็นถนนลูกรังนะเป็นถนนลูกรัง หลังวัดอีกวัดหนึ่ง แต่จะเลี้ยวเข้าเลี้ยวปุ๊บตรงเข้าถนนใหญ่เข้าถึงบ้านเราเลย เราก็ขี่ไป และ ทางเส้นเนี้ยมันข้อเสียเดียวคือมันไม่ไฟลายทางนะ มันไม่ไฟลายทางเราก็ต้องขับไป ไฟเก่าๆ ก็ขับไปสองจังหวะเอะเอะ เออเราก็ขับไปได้ระยะหนึ่ง เราก็รู้สึกแปลกอะไรวะ เฮ้ย ทำไมอากาศมันเย็นเยือกเยือกยากเนาะ เราก็มองกระจกท้ายเฮ้ย ใครอะอะไรอะทำไมวิ่งตามมาอีกแล้วอะ แต่ครั้นี้ทรงนี้ไม่ใช่หมาเลยนะไม่ใช่หมา เป็นแบบ คนเลยวิ่งมาตัวดำๆวิ่งมาตบ